การเบิกจ่ายเงินเดือน ค่าจ้าง บำเหน็จบำนาญ เรื่องช่องทางการรับหนังสือรับรองภาษีหักณที่จ่ายของผู้รับบำเหน็จบำนาญ EP ที่ 19 เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงด 90 หรือภงด 91 ของข้าราชการลูกจ้างประจำ และผู้รับบำเหน็จบำนาญสำหรับปีภาษี 2567 โดยข้าราชการลูกจ้างประจำ และผู้รับบำเหน็จบำนาญจะเห็นข้อมูลเงินได้และภาษีที่ได้หักนำส่งไว้ในระบบ DMyTech พร้อมให้ข้าราชการลูกจ้างประจำ และผู้รับบำเหน็จบำนาญทำการตรวจสอบและยืนยันข้อมูล ก่อนนำเข้าระบบ e-filing ของกรมสรรพากร โดยการดำเนินการจะแบ่งเป็น 2 ระยะ ในระยะแรกจะทำการเชื่อมโยงข้อมูลของผู้รับบำเหน็จบำนาญก่อน ซึ่งในระยะแรกนี้จากเดิมผู้รับบำเหน็จบำนาญจะต้องรอให้ได้รับหนังสือรับรองภาษีหักณที่จ่าย จากหน่วยงานต้นสังกัด หรือกรมบัญชีกลาง หรือต้องดาวน์โหลดเอกสารจากระบบบำเหน็จบำนาญของกรมบัญชีกลาง และนำมากรอกข้อมูลในระบบ e-filing ของกรมสรรพากร ซึ่งอาจทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการกรอกข้อมูลได้ ดังนั้นกรมบัญชีกลางจึงเปลี่ยนมาเป็นการส่งข้อมูลเงินได้ และภาษีหักณที่จ่ายของผู้รับบำเหน็จบำนาญให้กรมสรรพากร ในวันที่ 9 มกราคม พศ 2568 และกรมสรรพากรจะนำเข้าข้อมูลระบบ DMyTech ของกรมสรรพากรค่ะ อย่างไรก็ตาม ช่องทางในการขอรับหนังสือรับรองภาษีหักณที่จ่ายของผู้รับบำเหน็จบำนาญนั้น มีหลายช่องทาง สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนได้บ้างนั้น มารับฟังกันเลยค่ะ ช่องทางที่ 1 ผู้รับบำเหน็จบำนาญสามารถติดต่อขอรับหนังสือรับรองภาษีหักณที่จ่าย จากส่วนราชการต้นสังกัดของผู้รับบำนาญค่ะ หรือช่องทางที่ 2 ผู้รับบำเหน็จบำนาญสามารถติดต่อขอรับหนังสือรับรองภาษีหักณที่จ่าย จากกรมบัญชีกลาง โดยติดต่อขอรับได้ที่กองบริหารการเบิกจ่ายเงินเดือน ค่าจ้าง บำเหน็จบำนาญ กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังเขตทุกแห่ง หรือสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะสำหรับช่องทางที่ 3 เมื่อผู้รับบำเหน็จบำนาญยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผ่านระบบจะปรากฏข้อมูลเงินได้และภาษีที่ได้หักนำส่งไว้ บนระบบยื่นแบบ และชำระภาษีออนไลน์ e-filing ของกรมสรรพากรให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งระบบดังกล่าวเริ่มใช้งานเมื่อวันที่ 13 มกราคม พศ 2568 แล้วค่ะ หากผู้รับบำเหน็จบำนาญมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่กรมบัญชีกลาง สำนักงานคลังเขต และสำนักงานคลังจังหวัดทั่วประเทศนะคะ
สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารยินดีให้บริการ EP ต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสาร และช่องทางการติดต่อของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารมีหลายช่องทาง ตามที่ปรากฏบนหน้าจอ